สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปที่อุทยานเกาะลิดีเนาะ
ที่เกาะ
เพราะว่าตรงนี้ มันจะอะไรล่ะ
เป็นทางที่ข้ามมาเกาะเล็กๆที่อยู่ใกล้เกาะดีๆ
ใช่ แล้วก็เมื่อน้ำขึ้นเนี่ย มัน
เราต้องว่ายน้ำข้ามกลับไป
บ้า <laughs> เพราะว่าน้ำมันก็จะปิดทางตรงนี้นิดนึงที่เห็นคนเดินกันเป็นฝูงคนอพยพอพยพเหมือนสมัยนบีมูซา
ตอนนี้ทุกคนกำลังรีบมาก <laughs>
<laughs> อพยพข้าม เอ้ยมันเข้าวิดีโอด้วย
จริงเหรอ
เพราะว่า เห็นฝูงคนอพยพได้ไหมคะ เราต้องเดินข้ามตรงนั้นไปไม่ได้
นะคะทุกคนหลากสีมากเราไม่มีแค่สีเหลืองสีแดงไม่เรามีทุกสี
ใช่ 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 เพราะเราสามัคคีกันนาน <laughs> เราต้องเดินกลับไปให้เร็วนะคะ
ว่า
เพราะว่าน้ำมันกำลังจะปิดทางและทีนี้เราก็ต้องว่ายน้ำไป
นี่คือทะเลแหวกที่จังหวัดสตูลนะ
ใช่ อยู่ตรงไหนคะอำเภออะไรอำเภอลิ ไม่เกาะลิดีนี่เป็นส่วนหนึ่งของเกาะตะลุเตาหรือเปล่า
เป็นหมู่เกาะเพตราอุทยานหมู่เกาะเพตรา
อ๋อใช่
มันเป็นอีกอุทยานหนึ่ง
แสดงว่ามันก็ถูกปิดด้วยใช่ไหม ค่ะ เราเสียใจกับความรู้สึกนี้มากเลย เพราะว่าช่วงปิดเทอมเราจะไม่ได้มาเที่ยวทะเล
ตรงนั้นน้ำเริ่มปิดแล้วค่ะ
ตรงนั้นเห็นไหมคะ
ที่เสื้อสีฟ้าหลายๆคน
เราไม่เห็นค่ะ เพราะว่ากล้องเราซูมไม่ได้ ทุกคนถ้าเห็นมดเล็ก ๆ ตรงนั้นแหละค่ะที่มันจะปิดแล้ว
ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปแล้วเพราะตรงนั้นปิดแล้ว
ใช่ค่ะ และถ้าเราไปไม่ทันกล้องนี้ก็จะไม่ถูกถ่ายทอด <laughs> หลังจากนั้นเราก็จะไม่ได้ส่งงาน เราก็จะติดต่อเกาะที่นี่ก็จะไม่มีเรือผ่านมา เราก็จะตาย
ใช่
ไม่เรากินกันเอง